มาทรงกลิ่นค่ะ
เริ่มต้นกันที่เหตุแผ่นดินไหวนะคะ ช่วงเช้าที่ผ่านมามีรายงานนะคะว่าเกิดเหตุแผ่นดินไหวขนาด 2.6 ค่ะ ศูนย์กลางอยู่ที่ตำบลเมืองพาน อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย สาเหตุมีรายงานว่าเกิดจากรอยเลื่อนพะเยาทำให้มีพื้นที่ได้รับแรงสั่นสะเทือนหลายแห่งนะคะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่เร่งสำรวจความเสียหายในพื้นที่ค่ะ กองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวกรมอุตุนิยมวิทยารายงานเกิดเหตุแผ่นดินไหววันที่ 29 พฤษภาคม 2565 นะคะ เวลา 2:58 น.แผ่นดินไหวขนาด 2.6 ค่ะ จุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวครั้งนี้อยู่ในตำบลเมืองพาน อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย สาเหตุเกิดจากการเคลื่อนตัวของรอยเลื่อนพะเยาทำให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ใกล้กับจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนได้โดยที่ตลาดหลวงปรีชาตั้งอยู่ในเขตตำบลเมืองพาน จุดศูนย์กลาง บรรดาพ่อค้าแม่ค้าและผู้คนที่มาจับจ่ายซื้อข้าวของในตลาดต่างก็พูดถึงเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้น โดยบอกว่ารับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนจนที่บ้านมีเสียงดัง บานหน้าต่างมีเสียงลั่น คนที่นอนอยู่ตกใจตื่นขึ้นมา อย่างไรก็ตามนะคะ ชาวบ้านบอกว่ายังไม่รู้สึกกลัวมากนัก เพราะยังไม่มีรายงานความเสียหายเกิดขึ้นค่ะ
มันดัง พอดีนั่งกับพื้นเนาะ มันดังขึ้นเหมือน อะไรหล่นเลยนะเนาะ
ครับ
ก็รู้สึกว่า
ตกใจไหม
ไหว ไม่ตกใจนะคะเพราะว่านั่งอยู่กับพื้นเนาะทำกับข้าวอ่ะ
รู้สึก อยู่ที่พื้นตอนนั้นทำอะไรอยู่ครับ ทำกับข้าวขายออกมาขายแล้วยัง
ยังค่ะเพิ่งทำ
อ่า
ประมาณตี 2
พี่หลับสนิทแต่ก็รู้สึกเพราะว่า หมาที่เห่าค่ะ
อ๋อประมาณกี่โมงนะครับ
ประมาณตี 2เกือบตี 3อะครับ
อืมแล้วมีความเสียหายอะไรไหม
ที่บ้านไม่ยังไม่ได้ตรวจสอบอะครับเพราะว่า ต้องมาขายของตอนเช้า
ครับ แล้วเป็นไงบ้างไม่ได้ไหวนานแล้วใช่ไหมเมืองพานเนี่ย
โอ้4-5 ปีแล้วตั้งแต่ครั้งยิ่งใหญ่ตอนนั้น นานมาก5 ปีประมาณนั้น
ล่าสุดทางนายภาสกรบุญยลักษณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายมอบหมายให้ทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเชียงรายประสานกับฝ่ายปกครองและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง 18 อำเภอโดยเฉพาะอำเภอพานซึ่งอยู่จุดศูนย์กลางและอำเภอข้างเคียงเช่นอำเภอแม่สวยอำเภอแม่ลาวอำเภอป่าแดดที่เคยเกิดเหตุแผ่นดินไหวครั้งใหญ่มาแล้วเร่งสำรวจความเสียหายของบ้านเรือนประชาชนโบราณสถานและสถานที่ราชการว่าได้รับความเสียหายหรือไม่เพื่อให้การช่วยเหลือต่อไป